เปิดสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยคาซัคสถานก่อนลงแข่งวันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม วันนี้ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรอบ แปด ทีมสุดท้ายกลุ่ม F วอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามพบกับสาวคาซัคสถานในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทยเรา ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลกส่วนคาซัคสถานอยู่ในอันดับที่ สามสิบสอง ของโลก สถิติ ห้า นัดหลังสุดไทยกับคาซัคสถาน วันที่ หนึ่ง พย สองพันยี่สิบ ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ในศึกคัดโอลิมปิกเกม วันที่ ยี่สิบ พค สองพันสิบหก ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ในศึกคัดโอลิมปิกเกม วันที่ ยี่สิบสาม พค สองพันสิบห้า ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ในศึกเอเชียนคัพ วันที่ ยี่สิบแปด พค สองพันสิบสี่ ไทยแพ้คาซัคสถาน ศูนย์ต่อสาม เซต สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ในศึกชิงแชมป์โลก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กย สองพันสิบสี่ ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต สองต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อสิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบ ในศึกเอเชียนเกม ผลงานทั้งสองทีมก่อนเจอกัน สาวไทย ชนะไต้หวัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ชนะมองโกเลีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ส่วนคาซัคสถาน ชนะฮ่องกง สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ชนะอัฟกานิสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสี่ ยี่สิบห้าต่อห้า ยี่สิบห้าต่อสาม แพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า แฟนกีฬาชาวไทยอย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์กันติดตามชมการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ เอ ไอ เอส Play ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป